ร้าน Follow Me สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเครื่องมาแนะนำนะครับ เป็นรุ่นนะครับ FY นะครับ ศูนย์เจ็ดห้า นะฮะ แพ็กเกจกล่องสวยๆเลยครับพี่นะครับ ตัวนี้มาถึงเมื่อวานนี้เองนะครับ
Wow.
ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ ทำแพ็กเกจมาค่อนข้างดีครับ กล่องสวยนะครับ ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้ก็จะมีตัว มีตัวเครื่องนะครับ หนึ่งพร้อมแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ตัวแปลงนะครับมาให้ เดี๋ยวเราดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับผม ตัวเล็กมากนะครับ บอดี้เครื่องเล็กนะครับ จับนี่คือเบาหวิวเลยนะครับ ดู นี่ไม่ถึงฝ่ามือนะครับ แต่ตัวเล็กมากนะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมนิดเดียวเองนะครับ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะครับ ตัวนี้ คุณภาพดีครับผม ตัวเล็กเบาหวิวเลยนะครับ อันนี้จะมีแบ่งเป็นโหมดการทำงานนะครับ สามโหมดด้วยกันนะครับ มีสักปากนะครับ นี่ สักคิ้วนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายจะเป็นตัวโหมดสักลายนะครับ ในแต่ละโหมดเนี่ยเราต้องปรับ แต่มันปรับได้นะครับ เรากดเดินเครื่องก่อนนะครับ แล้วค่อยปรับระยะระดับไฟในการทำงานเอานะครับ เดินเครื่องก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เดินเครื่องเนี่ยมันจะเป็นการปรับเปลี่ยนโหมดเลยนะครับ เดินเครื่องแล้วก็ปรับ สมมติสักปากเนี่ยก็กดเดินเพลเครื่องก่อนนะครับ ก็ปรับไฟขึ้นลงได้ต่ำสุด สามจุดห้า นะครับ สักอันนี้สักลาย ก็ลองปรับเล่นดูครับนะครับผมอันนี้ผมจะลองกับเข็มเบอร์เก้านะครับ นี่เข็มเข็มบิดเข็มเดิร์กนะครับ เก้า อาร์ แอล นะ ใช้เป็นโหมด สักปากเลยนะครับ ไฟ สามจุดห้า นะครับ นี่ดูดันเข็มได้สบายเลยนะครับ ถือว่าแรงบิดของมอเตอร์ดีมากๆนะครับตัวนี้นะ เหมาะกับการทำงานทั้งสักปากนะครับ อันนี้สักปากแล้วก็มาปรับเพิ่มไฟได้ทีหลังเนาะ จะเพิ่มเป็น สามจุดหก อะไรเนี้ยละเอียดนะ จะทำมาดีมากเลยเครื่องนะ ต่ำสุด สามจุดห้า นะครับสำหรับโหมดสักปากนะครับ แล้วก็โหมดสักคิ้วนะครับ ไฟห้าดู อันนี้สักคิ้วนะ จริงก็ไฟต่ำสุดของมันก็คือ สามจุดห้า นั่นแหละนะครับ ไฟต่ำสุดก็คือ สามจุดห้า นั่นแหละนะครับ จะแบ่งโหมดแบบนี้ แต่ก็อารมณ์การทำงานก็มีความต่างนะนะครับ สักปากสักคิ้วสักลายนะครับนี่สักลายเนาะ ดู นะครับเป็นไฟสักลาย นะครับเขาแบ่งเป็นโหมดนะให้เรากำหนดไฟเลยนะครับผมว่าใครทำงานหลายประเภทเนาะ ลักษณะงานนะครับถือว่าไฟ สามจุดห้า ที่ให้มาต่ำๆเนี่ย ทำงานได้นะครับอันนี้ก็ แจ่มเลยนะครับแจ่มเลยผมสั่งมาแค่ห้าเครื่องนะครับไม่ได้เอามาเยอะเอามาลองดูนะครับเผื่อเพื่อนที่สักคิ้วสักปากและสักลายเนี่ยเอาไปติดร้านไว้นะครับผมโอเครู้เรื่องโอเคนี่ นะครับจัดไปครับผม
โอเคครับเมื่อกี้ก็เป็นการรีวิวการใช้งานเข็มนะครับทีนี้ก็มาดู ต่อครับผมการชาร์จแบตนะครับการเชื่อมต่อจะเป็นตัว Type C นะครับผม ในกล่องให้มาก็ มีตัวอะแดปเตอร์สำหรับการใช้กับตัวเครื่องหม้อแปลงนะครับใช้สายปกติแหละนะครับเวลาแบตหมดอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้นะครับเป็นจุด อาร์ ซี เอ ครับเราก็ถอดง่ายๆเลยมันเป็นลูกปืนนะฮะ ใส่เข้าไปเลยดูเล็กกระทัดรัดนะครับใช้กับสายก็ตัวเล็กเลยนี่น้ำหนักเบา นะครับ มอเตอร์ดีเออ นะครับถอดง่ายนะครับใช้งานง่าย ประมาณนี้ตัวเล็กๆนะครับสำหรับใครอยากได้ก็สนใจก็สอบถามได้นะครับ นี่นะครับในกล่อง มีสายชาร์จมาให้นะครับ ราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรับประกันให้สามเดือนนะครับ
Wow.